สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม line rangers นะครับ Konggang Channel นะครับ คลิปนี้ หลังจากที่มันมีด่าน State Special Stage นะครับ ให้ล่าโมริรันนะครับ เนี่ยครับ ด่าน <laughs> ดาวเคราะห์ยอดนักสืบโคนันเนี่ย มีทั้งอีเวนต์หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ เนี่ย ณ ปัจจุบันนี้จะเป็นโบนัสรางวัลรูเล็ตหนึ่งบวกหนึ่ง ยังไม่เคยจับได้เลยนะครับ คือ หลายๆคนเห็นจับมาโชว์กันนะครับ ก็ ไม่รู้มีสูตรจับอะไรหรือเปล่าอะ คือในตัวผมเองตอนนี้เล่นไปเท่าไหร่เล่นไปเท่าไหร่ก็จับไม่ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โหนะครับ ขอบ่นนิดนึงแล้วกันเนี่ยครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มาไล่ล่าจับมันนะ สำหรับโมริรันนะครับ คือถ้าใครได้เป็นร่างอันต้าไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่ดีพอสมควรนะ เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่เลือดเยอะมากเลยนะ ก็ลองปล่อย auto ไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะ <laughs> อ่ะ ก็พูดนอกเรื่องแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดติดตามน่าจะ ยอดติดตามหรือว่ายอด Subscribe น่าจะ สี่หมื่นละนะครับ ก็น่าจะคิด กิจกรรมมาแจกรางวัลกันหน่อยดีกว่านะ เป็นกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้แล้วกันนะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ ว่าจะเล่นเรื่องตัวละครหรือว่าเล่นเรื่องอุปกรณ์หรือว่าเล่นเรื่อง skill นะครับ เดี๋ยว ก็ <laughs> อยู่ในช่วง คิดค้นอยู่นะ ว่าจะเอาอะไรมาเล่นดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ช่วยแชร์หรือว่าช่วยกดติดตามกันนะครับ โอเค เรามาลุ้น โมริรันดีกว่า ปึ๊บ เรียบร้อย พุดดิ้งสี่รส คือจะให้มาได้ไหม ขอได้ ขอได้เหอะ ขอเหอะ ให้มาเลยได้ไหม คือ บอกตรงเลยนะครับ ว่าอยากได้ครับ <laughs> ให้มาเหอะนะครับ ไม่รู้จะกักไว้ทำไมนะครับ หมดคนนกกับด่านนี้ไปเยอะแล้วเนี่ย นี้ผมก็ใช้ทีมนี้อยู่นะ ก็ผสมปนเปกันไปมั่วๆนะครับ ตอนนี้รูบี้ผมก็มี ห้าร้อย กว่ารูบี้แล้วนะ ได้มาจากรางวัลการเลื่อนลีก พี วี พี นะครับ วันนี้เลื่อน สอง ลีกเลยนะครับ จากแพลตินัม สาม นะครับ ขึ้นไป แพลตินัม หนึ่ง ได้นะครับ อ่ะ น่าจะใกล้จบแล้ว ด่านนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวเทพๆนะครับ ก็สามารถปล่อยเล่นออโต้ได้เลย เขาบอกว่าให้เล็งที่ผัก เล็งที่ผักเหรอ โอ้ย เล็งที่ผักก็ได้ผักสิครับ <laughs> โอ้โห ทำไม ทำไม เฮ้ย จะได้ไหมเนี่ยวันนี้ งั้นลองเล่นแบบไม่ออโต้ดูได้ไหม เผื่อจะได้ ถ้างั้นก็ลองเล่นแบบไม่ออโต้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้เล่น auto ไปสองครั้งไม่ได้ เกี่ยวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครพอรู้สูตรจับโมริรันน้ำบอกผมหน่อยแล้วกันนะ อยากได้มากเลยครับตอนนี้เซตโคนันมีอยู่ตัวเดียวเองนะ มีไฮบาลาไอ ไฮบาลาไอนะครับ พูดผิดนะครับ จะออกเป็นไฮบาลาอย่างเดียวเลยนะครับ เอา ก็ว่ากันไปนะ อันนี้เล่นแบบปล่อยธรรมดานะครับ ไม่ได้กด auto นะ ก็ดูว่า จะได้หรือเปล่านะครับ ได้ไหม คือไม่รู้จะเล็งอะไรแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ มึนไปหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะจับยังไงให้ได้นะครับสำหรับโมริรันเนี่ย อ่ะ เหมือนเดิมครับเล็งที่ผักเขาบอก เล็งที่ผัก เล็งที่ผักได้ไหมครับ เล็งที่ผัก ปั๊บนั่นไง เล็งที่ผักก็ได้ผักครับ ไม่ได้ครับ แต่ว่ามันถ้าเล่นมันมีกิจกรรมนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นครบสามครั้ง จะมีแจกภารกิจนะครับ ก็เปิดกล่องเอาแล้วกัน ได้อะไรไหม เปิดมาหลายวันก็ไม่เคยจะได้อะไรเลยนะครับ ปั๊บ โอ้โห เกมแจกสามรูบี้ครับ โอ้โห จากที่เคยงกๆนะครับ วันนี้ใจดีนะครับ แจกตั้งสามรูบี้นะครับ ถ้างั้นก็คงต้องไปเล่นกันต่อนะครับ ยังไม่ได้นะครับ โมริรันนะครับ ผมว่ามันไม่เกี่ยวแล้วมั้งเนี่ย เมื่อกี้ผมก็เล่นแบบไม่ auto ทำไมผมไม่ได้ครับ อ่ะ ผมกด auto เลยแล้วกันนะครับ จะได้รวดเร็วนะครับ จะได้ไหมเนี่ย ดูแล้วไม่ค่อยน่าได้เลยนะ คือเล่นมาตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ จนนี้ปาเข้าไปวันที่ยี่สิบหกครับ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะ โมริรันเนี่ย อ่ะ ก็ปล่อย auto ไปแล้วกันนะครับ จะได้ ตีชนะไวๆนะครับ ถ้างั้นผมลองจับแบบ ชนะปุ๊บจับปั๊บเลยนะครับ เผื่อมันได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ ลองไปเล็งนั่นเล็งนี่มันก็ไม่ได้นะครับ แต่ปุ๊บปุ๊บเราจับเลยนะ ปุ๊บปุ๊บ นั่นไง ปานำโชค อยู่ข้างครับ อยู่ข้างกันเสมอไม่เคยห่างนะครับ ไม่เคยได้ครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เบื่อแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้วกัน ตัดจบคลิปเลยนะกันนะครับ จับไม่ได้แบบเนี้ย เลิกมาอยู่ข้างได้ไหม เวลาจับนะครับ คือไม่ต้องเอามาหลอกเราได้ไหม คือไม่ได้ก็ให้ไปไกลๆเลยนะ คือพอเราจับก็โอ้โห เราได้ผักแล้วก็ซ้ายขวาก็เป็นรันกับโมริรันซะงั้นนะครับ เออไฮบาระไอวันนี้มันออก skill ดีเนี่ย อ่ะโอเค อีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วครับ เบื่อเพลียมันจริงนะครับโมริรันด่านนี้ปุ๊บปุ๊บนั่นไงเห็นไหมครับปลาน้ำโชค โอเค ไม่ได้ครับสรุปวันนี้ก็อีกอีกวันหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถจับโมริรันได้นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับถือว่าไม่มีอะไรเลยนะครับมาทำให้ดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับตัดจบไปเลยครับขอบคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยครับ